อันนี้มองไม่เห็น
อืมเรียบร้อยครับนัดแรกครับ
เดี๋ยวมองไม่เห็นเลย
<laughs> ก็ กว่าจะเจอปลานะครับมาอีกแล้วไม้ใหม่ อ่านดูนุ่น เห็นไหมนุ่น
ไม่มีเลย อันนี้มองไม่เห็น
อืมเรียบร้อยครับนัดแรกครับ
เดี๋ยวมองไม่เห็นเลย
<laughs>
เอ้ยตีน้ำ
เดินไปดูนู่นเลย อ๋อ ตัวแล้วครับ อึ๊บ มากับน้องนะครับ มือใหม่ ครับนี่ครับรถสวยๆครับ